สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะตัดทุเรียนกัน ตุ๊บโอ้ฝีมือฝีมือฝีมือโอ้ โอ้ทีมงานมาจากไสเนาะเนี่ยสั่งตรงมาจากไสเนาะเนี่ยบอกกันให้เป็นนะห้ามล่วงนะ โอ้ยซ้ำมันสิพาหาเจ้าของทั้งพี่
เอา
เอออันตุ๊บนานพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
ไม่ผ่านเลย
เอาไหมเอาไหมมาพานมาพานบักนงคือก็ บักนงคือก็
เอา
น้องตึ๊บเออนั่นน่ะฝีมือเออสุดยอด สุดยอด เป็นได้ไหมเป็นงานได้ไหม เป็นงานได้ไหมตึ๊บนั่นกูว่าแล้ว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 เสียของ
ไม่ได้กิน
เสียของเสียของ
เอา
ตึ๊บ โว้ยแต่ละบักนี่เนาะ โอ้ยทีมงานแหม่
ของงาน
บ่ต้องย่านมันถึงเจ้าของปานนั้นดอกลูกเอ้ยเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ มันสิชักมาหาทั้งพ่อพี่ตึ๊บนั่นโอ้ย ตาย เสียของหมดเลย
พี่อันมันสิได้กินบ่ล่ะ
เสียของหมดเลย ได้กินอยู่บ่เป็นหยังดอก ได้กินได้กินได้กิน ทีมงานแต่ละคนยังไม่เป็นงานมือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดขับ อีพอเป็นคนขึ้น อีพอเป็นคนขึ้นอีลูกเป็นคนหับหับก็หับว่าเป็นอีลูกก็ได้โอ้ยกูละอ่อนซ้อนเด้เนาะ
ได้คลิปไอ้หนงคลิปแรกอะล่ะ
กูอ่อนซ้อนเด้เนาะ ให้ลิงเถ่าปีนต้นไม้ <laughs> ลิงนมมาคืน
แม่
<laughs> ลิงนมมาคืน <laughs> เฮ็ดบาปผู้เฒ่าข้างนอกสู เขาเฮ็ดจังสั้นล่ะเขาบ่เฮ็ดเหมือนหน่วยดอกพ่อเครื่องเดียว เขาพับครึ่งครึ่งลูกคือบังนงอะไรเห็นบอกเขาบอกโอมเขาเฮ็ดอะฮับโอ้ย เฮ็ดดีๆไหมเอา
มันหนักเลย
มันหนักมันหนักนงเฮ็ดให้เป็นบักอันบ่พัน
พี่อันทำไมไม่ทำมือแข็งแข็ง
คอแข็งๆแล้วก็เวียงใส่ฮับเวียงใส่ฮับ
เรียกแล้วก็โยนกลับ
เออแมน
ให้หนูหับบ่นะ
แมน มันสิเก่งกว่าบ่พานบ่พานเขาสิใส่ที่หลังอย่าไปเก่งกว่าเขา <laughs> อย่าไปเก่งกว่าเขา เอาลงทางไหนทางพุ่นบ่
เอารถออกได้ปะ
รถยำมาพี่รถยำมาพี่เอารถยำมาข้างหน้าไปเอา
มีดว่าเขาอีหลีอ่ะ
นั่น
มีดว่าเขาอีหลี
นั่นว่าเอาหนึ่งสองสามตึ๊บเออโอเค เนี่ย ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ผ่าน
ผ่าน ผ่านเขาคือเป็นกูคือว่าเป็นศึกษาที่ มีสวนทุเรียนต้องทำให้เป็นสิ
มีดว่าเขาอีหลี
ศึกษาให้เป็น
เขาอยู่บนปากเขามีดว่าเขา
มันมีดอีหยังสนะ
เดี๋ยวโยนใส่คนเด้อโยนนั่งนี่
เออเอา ตึ๊บ เนี่ย
ได้อยู่ครับ นี่ก็เขาเป็นเขา
ขนาดสองมือยังบ่อยากออกเลย
เนี่ย
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือ
สุดยอดใส่งานได้อยู่
พี่อันไม่ผ่าน
ใช้งานได้อยู่
หันลงว่ะนี่เด้นี่นี่หันลง
กินแห้งผู้เฒ่าแล้ว <laughs> เด็กน้อยงูนี่ <laughs> กินแห้งผู้เฒ่าแล้ว
โอ้ยมีดได้โอ้ จะว่ารับมีดไป
โอ้ฝนมีกัน
บ่ฝนดอกหมดเวลาแล้ว ตึ๊บ
โอ้
โอ้ย
การยาวดีวะ
3 โลเด็
ประมาณนั่นล่ะ3 โลนี่ล่ะกำลังซ้ำกินกำลังซ้ำซื้อ
ไม่นานมาแล้วไม่ต้องเอา มา
เออโอเคผ่าน
อุ้ยไอ้หนุ่มเก่งว่ะ
ผ่านผ่านใส่งานได้อยู่ผ่านอยู่
มา
ผ่านอยู่ ตึ๊บ น่ะโอเค
ตัดกินเลย ลุกเลยตัวนี้ ควรรุดเลย ลุกแล้ว
สุกแล้วมันสิล้นแล้วนั่นนะ มันง้อมจัดแล้ว
ไปเลยเบิดแล้วแดงว่า รูดเบิดเลย
มันง้อมจัดแล้ว รูดหมดจังว่าตัดรูดหมดเลย มันรุ่นเดียวกันต้นนี้
กินเลยกินก่อน
ต้นนี้รุ่นเดียวกันรูดหมดเลย เอาคือสิเมอยไว้แท้
พักก่อนพ่อ
ไปนั่งพักข้างต้นบ่แม่นแล้ว
กินพักจากต้นนะ
<laughs>
อยากบอกว่าสั่ง
มีแต่มือใหม่หัดขับ
พูดตั้งอยู่คุณ
เจ้าของสวนนะคะ
มาโลด
เอาให้ดีรถคือบ่เลื่อนมาอีกรถหน่อยเคียงบ่
เป็นยังบ่เป็นยัง
อึ๊บ
ฮัลโหลพ่อ
เนี่ย
เดี๋ยวอ่ะ
บลู โทรหากับบอหลับโน่นกาดอยู่ตรงไหนล่ะให้น้าหน่อยถามทีหลัง
เออพอบัดนี้เลื่อนมาพี่ละรถอ่ะ
ก็อยู่น้ำกัน อยู่น้ำกัน บอจ่าอยู่น้ำกันจ่าเขาบอกแล้วว่าสร้างอีอาไปให้ไป
ตึ๊บ
ไปเราก็ได้ค่าแรงล่ะ
บึ๊บนั่นโอเคผ่าน
เพิ่นเว้าอหย่างเพิ่นบ่เชื่อจักอย่าง
ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ยมันไม่40เลยนะ
40 กว่า นับอยู่40 กว่าลูกต้นนี้
เอาจัดการมัน
ลาโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่รับสาย
แกมือแกมือ
เข้าใจบ่นี่ลาถึงบอกว่า
สะบัดใส่ที่ พอลงมาปับสะบัดใส่เลย
ให้พ่อบอกน้าหน่อยให้โทร
ตึ๊บโอ้ยตายเสียของเห็นนั่นน่ะเฮ็ดดีๆแมว ตาย เสียของเสียของ
น้าหน่อยโทรหาเพิ่นฝรั่งน่ะเพิ่นอินเดียน่ะ
บ่ผ่าน เจ้าของสวนแนวใดวะเจ้าของสวนดับบ่เป็นนี่
เราโทรมาหาหลายใจอยู่เราบอกว่าเราเขาบ่ไปเขาบอกว่าเขาติดธุระมื้อนี้
ต้องเอาชิดลูกพอดี
เพิ่นมาไปรับเลยให้พี่สนไปรับ
ไม่ใหญ่เด้อนี่
เขาจะผิดเวลาล่ะบอกผิดที่หยังน้าหน่อยเขาบ่ว่าง
3 ลูก3 ลูก
หนึ่งตึ๊บ
อยู่คุยกับหลาน
โอ้ย
โยนไปไกลโพด โอ้ยขนหักเลยวะ
โทรบอกน้าหน่อยว่าน้าหน่อยถามว่าพญาอินเดียอยู่ใดหลังใด น้าหน่อยยังบ่รู้เรื่องอยู่ ขนาดน้าหน่อยยังบ่รู้อะว่าบ้านเขาหลังใดอะ
พอลงซื้อว่าต้องดึก น้ำสวยว่ะ พอลงซื้อว่าต้องดึก น้ำสวยดีว่ะ
สวยตัวน้ำเขียวตึ๊บเนี่ย ได้แพ้แหละ
บ้านเพิ่นอยู่หลังใดน่าบอกให้เพิ่นออกมารอจุดใดให้น้าหน่อยถามเลย เพราะว่าน้องลาโทรหาเมียเขาเขาบ่รับสายจากสายเลยเขารับแค่ตอนนั้นแหละเขาบอกเขาติดธุระอยู่
อันแหละ
นั่นละสวยงาม
แล้วก็ห้องเนี่ยเอาเด้อมาทันทุนได้ไหม
เออหนึ่งสองสาม
ดึกไฟดึกไฟเลยโอ้ ดึกไฟเว้ย
บ่ให้สัญญาณกันเลยผู้ตัดก็ได้
เอาเด้อมาทัน เอามาทันตัว
นั่นล่ะเว้าไปทั่ว
ต้องเคาะ
ให้เฮาไป
ไปเคาะทำไมไม่มีประโยชน์หรอก
ซ้อหา บ่แม่น
ตัดแล้ว
เพิ่นมั่ว
เอาหนึ่งสองสาม
เออนั่นละ ปั๊บเขาสวย บนมันเคาะฟัน
บ้า
โอ้มันว่าเขามีดว่าเขามีดตัดว่าเขา
บ่อยู่มันบ่อยู่มันบ่ไปเฮ็ดงานมื้อเนี่ย
มา
เออ
ตึ๊บสวยงาม
เขาบ่มีคนไปเฮ็ดงานดอกเขาเบื่อ ก็บอกแล้วล่ะบอกว่าเมียเขาโทรหาน้องไม้
ครับอะไรมาค้าเจ้าเราตัดแล้วรถ
ถ้ามีสามที่ตันบ่เมื่อยทำนี่มันเมื่อย สามที่ตันเงินตักแสนเจ้าว่า
ไม่
<laughs>
สองสาม
ตันละแสนพุ่นแหล้ว
มีก็อยู่กับที่เดียวคุณมีตามที่เดียว
ก็วางทันละ
เอา
เอาหนึ่งสองสาม
มา
ปาดหน่วย
อึ๊บ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
สวยงามเบ้อ
ก็มากถึงมากขอบใจ
สวยงามสวยงาม
พี่อันอย่าถือแต่ถือโตต้องถอยหนี้ก่อน
เอา
มา
หนึ่งสองสาม อึ๊บสวยงาม
เอาคุณสอนมาเองเลย
อ๋อ รับปุ๊บแฮเลยโซ่รับเนี่ย โซ่รับไปเนี่ย ถึงหน่อยเนี่ย
โอ้ยตาย มีดบ่เข่ามีดบ่คม ทั้งไม้ทั้งไม้มีดอ่ะ
ต้องฝนอันนี้ก็ได้แต่ว่าต้องฝน
มีตะยางคมอย่างเอาวะ
เอาคมไหม
อึ๊บจึ๊บนั่นสวยงาม
หรือฟันเอา
กะ
ฟันเอาเลยบ่
ฟันตัว
มา
ปอกปอกกันมีดบ่คม
โอ้
สวยงามสวยงามผ่าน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 
ของคือดังตบตบมาเขาเฮเลย
ผ่านผ่าน
พี่รู้ว่าพี่รับไปไหนครับพี่ว่าเบิ่ง
เขารับให้มันลงหว่างขาทางขาแล้วก็ถ้ารับสะบัดปั๊บขึ้นก็
เสีย
ไปไงพี่นะ
มันจะลงไปหว่างขา
ไปไง
ปึ๊บ
มาเอาเลยมา
หนูอยากรับอยู่เลย
แมนกำลังขายไงหน่วยประมาณ2 โลกว่า คนกินก็กำลังมีเงินซื้อซ้ำนี่ กำลังขายง่ายซื้อง่ายขายคล่อง
มัน
เนี่ยซ้ำหน่วยเนี่ย
บ่หลายโลกนั่นเนาะ
แมนแมนแมน
ซ้ำหน่วยผู้พงจับน่ะ
ก็คือจังเฮานี่ล่ะเฮาเงินบ่หลายเฮาอยากกินเฮาก็เนี่ยจังเสียน้องไม้เนี่ย เนี่ยแปลงพุ่นที่ว่าตัดน่ะหน่วยประมาณนี้
จ้ะ
หน่วยประมาณนี้เพราะว่าหน่วยบ่งามยันเขาตีบ่ตีดอกผู้เขาสิกินน่ะ
ไม่มีตีค่ะ
คนเขาจะกินเขาไม่เรื่องมากหรอก
ลูกคุณใครขี้ได้ก็นี่
แม่นใครขี้ไล่ก็นี่แหละก็โล103พุ่น
เนียน
มา
มาทางพี่มาทางพี่ทางแม่พี่เอาอันลึบตึ๊บเอา เป็นใส่งานได้ผ่านอยู่ซั่น ผ่านดู เศร้าแล้ว
เจ้าเมื่อยตัว
ผู้เฒ่าขึ้นตัด
เจ้าเมื่อยตัว
นั่งเฒ่า
เป็นเกิดมาเท่ากัน
ไปบอกเจ้าอยากเฒ่า
นี่กินน้ำ
ไปบอกเจ้าอยากเฒ่า
บ่เท่ากันได้เด้อ
พุ่นน่ะทีมงานมีหงมีหดแก้วพุ่นน่ะสารพัดทีมงานน่ะโอ้ย ตาย แก่เสียกบ่
เดี๋ยว ว้าว
เอาหนึ่งสองสาม
มา
หนึ่งสองสามตรึบตึ๊บนั่นโอเคผ่าน
โอ้ยหนูเก่งเถอะวะ สุดยอดสุดยอด
ผ่านผ่านผ่าน
กินเหล้าก็เก่ง
เออเก่งสุแนว
สุดยอดสุดยอดสุดยอดทีมงานคุณภาพ
เก่งสุแนว ก็พอให้กินอยู่คันเฮ็ดงานเป็นจังซี่
เอา
หนึ่งสองสามนั่นแน่
โอ้ย
ย่องแน่บ่ได้โอ้ย ย่องแน่บ่ได้
เอา ไปแม่
ตัดอยู่ <laughs> ตัดอยู่ <laughs> ตัดอยู่ฟันเอาปะปันโอ้ยตัดทุเรียนเขาเอามือนี่กดได้น้อยเอาเจ้าของฟันเอาปันว่า
มีบ่คม บ่มีบ่คมเลยวะ
ดีแล้วเพิ่นเฮ็ดได้แม่สุดยอดละ
แล้วต้นสันเอาหนึ่งสองสามตึ๊บนั่น
อืม
ผ่านผ่าน
ฟันเอาแล้วมีลูกคม มาข้างในก็ได้มนุษย์ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยตุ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 ลูกกูตุ <laughs> ขึ้นนอนไก่แท้ มันสิมือล้มผู้หามกันถอยมาทันนั่น
ดึกมาก็ใส่หัว
<laughs> ย่านบ่ฮอด ให้เลียนใส่เอาไหมเอาสิ่งมือแถวนี่เขาเลียนใส่เอา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
บ่ต้องแห้งมา
เออนั่นละจึ๊บโอเค้
โอ ยเริ่มคล่องครับคล่อง
โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่อันยืนดูดีกว่า
คล่องคล่องไปเรื่อย คล่องไปเรื่อย
ยืนดูแหละดีแล้ว
ให้กันแล้วใจ
มา
เจ้าของสวนฮอทดอก ใส่ตีนละแม่
อุ้ยเลือด
งวันนี้ตาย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 
เลือดเลย
น้องโอ้ยถึกเส้นเลือดได้น่ะเฮ้ย
บ่มีหยัง
ถึกเส้นเลือดได้น่ะ เลือดพุ่งเลย โอ้ยคมใบคมอันเบิ้งไหม อันเบิ้งเบิ้งคมนี่ให้มันก่อนอันมันถึกเส้นได้น่ะ
ถือเสร็จแน่นอนน่ะ
ถึกเส้นถึกเส้น ถึกเส้นหาน้ำมาล้างถึกเส้นเลือด โอ้ยแมนแมนถึกเส้น
ถือเสร็จเลือด
ถึกเส้นเลยเลือดพุ่งเลยนั่น
ทางขาไหม
เกิดอุบัติเหตุจนได้ทางขาไหมรับไหม
บ่ว่าหน่วยมันน้อยกันดอก
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าประมาทน้อยมันหน่อย
เอ้ยถือเสร็จเลือดเลย
ถึกเส้นถึกเส้น
โอขึ้นเลยอ่ะ
สรุปได้95โล
นี่ดิน
สรุปได้95โล
นี่ดินซื้อดอกทุกปัด เอาแปลงว่าไอ้นี่ปัดออก
ฉีดน้ำออก
ตัดเสร็จเรียบร้อย
เอาแปลงมาปัด
เอาอันนี้จานข้าวมาขูดออก
โอเคผ่าน
ปัดออก เป็น